ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 9 ของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้นไม่ว่าในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในวันนั้นก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่า เป็นยามอัปมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันก็จะไม่มีเข้ามาหาตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำอะไรในแต่ละวันนั้นก็ควรจะตรวจดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้คุณจะมีงานทำงานที่เข้ามานั้นจะทำแล้วมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดคนเห็นก็มีคนนิยมยกย่อง คนทั่วไปก็จะมีความชื่นชมในเรื่องของการทำงานของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการเงินวันนี้คุณจะมีเงินเข้ามาหา คุณหลายช่องทางถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้บ่อยครั้งในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ จะแลดูดีมีเสน่ห์ทำอะไรก็อย่าเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ ในวันนี้จะมีเรื่องยุ่งยุ่งเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอน นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะเปิดร้านค้า ก็จะเป็นการดีในช่วงของวันนี้การเงินการทองช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน มีเงินปล่อยให้เขาหยิบเขายืมหรือว่า ปล่อยให้ไปลงทุนอันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะได้กำไรบ้างก็เล็กน้อยบางทีก็แทบจะไม่ พอหรือว่าอาจจะขาดทุนก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราลงทุนไปแล้วในวันนี้จะไม่ค่อยคุ้มกับค่าเหนื่อยเท่าไรนักในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้คนที่มีคู่จะมีเรื่องจุกจิกบางครั้งบางคราวเขาจะเอาแต่ใจตัวเองสำหรับท่านที่ยังเป็นโสด อยู่ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบรักกันใหม่ๆในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเหมาะกับตัวของท่าน ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ จะเหมาะกับการลงทุนถ้าหากว่าท่านลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในเรื่องของการงานวันนี้จะดีจะไม่มีการสะดุดอะไรทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง จะราบรื่นดีในเรื่องของการลงทุนในวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินของคุณจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนถ้าหากว่าท่านลงทุนไปแล้วอาจจะมีการขาดทุนเงินของท่านในวันนี้ก็จะมีการ เสื่อมหรือว่ามีการล่อยหลอลงไปได้และอีกอย่างหนึ่งอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมในเรื่องของการเงินในวันนี้จะเดือดร้อนในวันข้างหน้าในเรื่องของความรักในวันนี้คนที่มีคู่ อยู่แล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาท่านจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองในช่วงนี้การทำมากินก็จะมีความโดดเด่นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีความสำเร็จต่างๆนานาเป็นโชคเป็นลาภอีกด้วยและสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านทำอะไรจะมีความสำเร็จได้ดีไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินอีกในวันนี้เงินที่ท่านเคยรอคอย ท่านก็จะได้สมหวังดังใจที่ท่านรอคอยในวันนี้คนรักคนใกล้ ในวันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวท่านก็จะแลดูดีมี ความสุขอย่างที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนในช่วงนี้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันในท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเก่าและงานใหม่ที่ค้างท่านก็จะต้องรีบทำให้เสร็จสิ้นในวันนี้ถือท่าน ก็ถือว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการงาน ในด้านของการเงินในวันนี้ถ้าหากว่าท่านมี งานมีเงินเข้ามาเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็จะดีจะมีกำไรเกิดขึ้นจึงทำให้การเงินของท่านนั้นมีการหมุนเวียนอย่างคล่องตัวถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ ในวันนี้ถ้าคนที่ยังเป็นโสดในวันนี้ ท่านจะเจอเนื้อคู่ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองถ้าหากว่าท่านยินยอมหรือว่าท่านเต็มใจก็จะโอเค ท่านอาจจะต้องสละโสดได้ในช่วงของเดือนต่อไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่าน และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีฟันบุรีอันนี้จะเป็นสีที่เป็นมงคลให้โชคให้ลาภท่าน และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้งานของท่านจะโดดเด่นจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปจะเป็นงานที่ดีหรือท่านจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านต้องระวังสักหน่อยอาจจะมีคนใกล้ตัว นำให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ คนรักคนที่มีครอบครัวจะมีเสน่ห์อย่างมาก คุณจะออกจากบ้านจะไปไหนท่านระวังไว้จะมีคนสนใจท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านไป เจ้าชู้หรือว่าไป ติดต่อกับคนอื่นอีกจะทำให้ครอบครัวท่านนั้นวุ่นวายได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานเล็กงานใหญ่ทำแล้วท่านจะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ท่านต้องระวังไว้บ้างถ้าหากว่าทำงานส่วนรวมอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าคนที่มีคู่ก็จะมีความสุขดี จะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองในช่วงของวันนี้ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดคุณจะมีคนเข้ามาหาท่าน จะมาพูดคุยมาตีสนิทเหมือนกับว่าจะมาขวากความรักไว้กับท่านในท่านสังเกตด้วยตัวท่านเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในด้านของการงานวันนี้ก็ถือว่าจะดีมากๆทำอะไรจะมีความสำเร็จจะติดต่ออะไรก็จะได้รับแต่ผลดีๆทั้งนั้นในเรื่องของการงาน สำหรับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในที่ดีจะมีเงินเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าคนที่มีครอบครัว อยู่แล้วจะทำให้ตัวเรานั้น ต้องปวดหัวเกี่ยวกับในเรื่องของคนรอบข้างคอยจะยุแยให้เรานั้นมีเรื่องมีราวถ้าหากว่าเราหูเบา อาจจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในท่านหูหนักๆเข้าไว้ทำอะไรก็ให้ท่านใช้ดุลยพินิจพิจารณาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงประจำวันกันจนครบ7วันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี